วันนี้เราจะมาต่อภาษีรถครับโดยที่ไม่ต้องลงจากรถครับ รวดเร็วฉับไวสไตล์ขนส่ง นี่ครับ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะฮะแล้วก็พร้อมด้วยตังค์คันนี้แล้วก็ ใครมี ใบปรับนะครับก็เตรียมตังค์ไว้จ่ายด้วยนะครับ <laughs> เฮ็ดดีเนาะขนส่งโอ้ เนี่ยครับของเราเหลืออีกประมาณสองคิวนะฮะ วันนี้ดีหน่อยไม่ค่อยมีรถนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีต่อ หนึ่งคันต่อหนึ่งเรื่องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องขึ้นไปที่สำนักงานนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องหาที่จอดรถด้วย สะดวกสบาย หนึ่งคันน่าจะประมาณ ห้านาที นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวถึงคิวแล้วครับรอ ครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชม